อ๋อที่เขาบอกว่าถ้าลูกกับสามี ถ้าลูกกับสามีจมน้ำจะช่วยใครกำลังเป็นประเด็นคำถามคือก่อนที่มึงจะช่วยใครมึงว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า มึงจะช่วยใครและถ้าในบางเคสที่มันเป็นเคสที่มันอยู่ในวิสัยที่ช่วยได้มึงสามารถช่วยได้ทั้งคู่เลย ถ้ามึงกระโดดลงน้ำไป เลือกช่วยใครคนใดคนหนึ่งคือมึงก็โง่ไง มึงก็โง่ไงมึงก็ช่วยทั้งคู่สิ มีไม้มีอะไรมึงก็โยนไปสิ ลากมันขึ้นมาทั้งคู่สิ มึงทำไมต้องเลือกช่วยคนใดคนหนึ่งแล้วผัวมึงยังไงว่ายน้ำไม่เป็นเลยเหรอ คำถามคือผัวมึงว่ายน้ำไม่เป็นเหรอเป็นผู้ชายต้องให้ผู้หญิงกระโดดลงไปช่วยเหรอมึงเก่งกว่าผัวอีกเหรอ คำถามคือมึงเก่งกว่าผัวมึงอีกเหรอ มึงว่ายน้ำมึงเป็นนักว่ายน้ำทีมชาติเหรอมึงถึงว่ายน้ำเก่งกว่าผู้ชาย มึงก็ต้องตื่นก่อนเอาชีวิตจริงมาคุยก่อนก่อนมึงจะเลือกช่วยผัวช่วยลูกเนี่ย ประเด็นคือมึงว่ายน้ำเก่งกว่าผัวมึงเหรอมึงจะไปช่วยผัวมึงเนี่ย มึงต้องตื่นก่อน เออ สรุปคือมึงไม่ต้องช่วยใครเลยค่ะเดี๋ยวผัวมึงก็ช่วยลูกมึงแล้วก็ขึ้นมาได้รอดทั้งคู่ ผัวมึงต้องช่วยตัวมันเองก่อนเลยค่ะเป็นผู้ชายหาอะไรว่ายน้ำไม่ได้ล่ะ มึงเป็นผู้ชายแต่มึงว่ายน้ำไม่ได้เลยเหรอ แล้วมึงจะต้องให้ผู้หญิงแบกสังขารลงไปช่วยมึงเนี่ยนะมึงต้องโง่เบอร์ไหนล่ะ มึงต้องโง่เบอร์ไหนล่ะที่มึงไปอยู่ในน้ำกับลูกมึงได้อะ มึงโง่เบอร์นั้นเลยเหรอเป็นผู้ชาย แต่จะไปจมน้ำตายกับลูกแล้วให้เมียที่เป็นผู้หญิงไปช่วยมึงต้องตื่นก่อน เป็นกูกูไม่เอาตั้งแต่แรกแล้วค่ะถ้าผัวโง่ขนาดนั้น เออ มึงจะช่วยจะช่วยใครต้องดูสติปัญญาตัวเองก่อน ดูกำลังตัวเองก่อนว่าอยู่ในฐานะที่จะช่วยได้หรือเปล่า อืม นะ เออลงไปทำหาอะไรล่ะลงไปทำลงไปในน้ำทำหาอะไรอ่ะ คำถาม คำถามคือต้องถามผัวมึงก่อนว่ามึงลงไปในน้ำทำหาอะไร เออถ้าเป็นคำถามว่าระหว่างเมียกับลูก จะช่วยใครกูยังพอเข้าใจได้ แต่นี่ทำไมต้องให้บทผู้หญิงเป็นคนช่วยเหลือแล้วแล้วผู้ชายโง่ตายหาขนาดนั้น เป็นผู้ชายแต่เสือกจะจมน้ำแล้วให้ผู้หญิงไปช่วยค่ะปล่อยให้มันตายหาไปเลย ปล่อยให้มันตายหาไปเลย อืมเป็นหัวหน้าครอบครัวแต่ แต่ดันเสือกจะไปจมน้ำแล้วให้ผู้หญิงลงไปช่วย ลงไปทำหาอะไร ว่ายน้ำไม่เป็นลงไปทำหาอะไร เออ <laughs> ไอ้ตา เอาที่ชาร์จแบตมาหน่อย อันยาวอ่ะ เสียบ
ถ้าผัวตกน้ำจานจะโดดไปช่วยไหม
มันว่ายน้ำเป็น กูไม่ช่วยหรอกค่ะ
สรุปไม่โดด
กูจะไปช่วยมันทำไมมันว่ายน้ำเป็น
ไม่ซึ้งเลย
เออ จะไปมันเป็นจะจะโง่กันขนาดนั้นเลยเหรอมึงลองคิดดูก่อนเอาความจริงมาคุยกัน
เนี่ยจานว่าในรายการเขาซีเรียสเกินไปไหมดราม่าอะไรที่ไม่ควรดราม่า
เออ
ป๋องแป่งก็เกินความคิด
มันมาจากอันไหนวะอันเนี้ย
เออมันมีคลิปหนึ่งที่ในรายการที่วูดดี้เขาถามว่าถามผู้ถามผู้หญิงว่าถ้าหากว่าแฟนคุณจมน้ำกับลูกคุณอ่าจมน้ำอ่ะคุณจะเลือกโดดไปเลือกเลือกไปช่วยใคร
ไม่เลือกช่วยใครเลือกด่าค่ะ
อืม คือผู้หญิงเขาบอกว่า
ไม่ช่วยใครเลยเลือกด่าก่อนลงไปทำหาอะไรกันน่ะ
เขาเลือกไปช่วยสามีไม่ช่วยลูก
ฮะ เลือกกูจะถามก่อนว่าก่อนที่กูจะช่วยใครก็คือขอด่าก่อนว่าลงไปทำหาอะไรกัน มันใช่ที่ที่มึงจะไปอยู่ไหมบ้านมึงอยู่ในบาดาลเหรอ มึงลงไปทำหาอะไร มึงลงไปทำหาอะไรในน้ำนั่นน่ะ หึ แล้วถ้ามึงเป็นพ่อมึงเอาลูกลงน้ำมึงไม่รู้วิธีการ safety ให้ลูกมึงเหรอ โดยสัญชาตญาณของความเป็นพ่ออ่ะมึงต้อง พูดความจริงก่อน ถ้าจะเอาพาลูกลงน้ำเล่นน้ำมันก็ต้อง safety สิ มึงก็ต้อง safety สิมันต้องรู้ว่าจะ safety ลูกยังไงใช่ไหม ใส่ห่วงยางใส่ชูชีพให้ลูกอ่ะสมมติว่าพาลูกไปเล่นน้ำอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าไปตัวเปล่าคำถามคือไปทำหาอะไร
ที่วูดดี้นั่งร้องไห้เลยเด็กเจอคำตอบ
ไปทำหาอะไร เออ ไม่ต้องไปจิตวิทยาไม่ต้องไปซาบซึ้งไม่ต้องเราไม่ชีวิตจริงบางทีมันไม่ได้อยู่ในในช้อยที่เราจะต้องเลือกอะไรขนาดนั้นค่ะ เออ มันไม่ได้อยู่ในอยู่มันไม่ได้อยู่ในเวอร์ชั่นที่เราจะต้องเลือกอะไรแบบนั้นค่ะ อืม ก่อนจะไปถามว่าจะช่วยลูกกับสามีคำถามคือมึงจะหาสามีจากไหนก่อนดีกว่า ไปก่อนที่จะตั้งคำถามว่ามึงจะช่วยใครมึงก็ตั้งคำถามก่อนว่ามึงจะหาผัวจากไหนก่อน จนถึงขั้นมึงจะไปมีลูกมีอะไรอะ ระหว่างระหว่างจะช่วยสามีกับช่วยลูก จะหาสามีจากไหนก่อนดีกว่า มึงก็ค่อยๆคิดเป็นช็อตๆไปก่อนเอาช็อตหาผัวให้รอดก่อน เออจบ เออนะระหว่างสามีกับลูกจะหาสามีที่ไหนก่อนอย่างนี้ดีกว่า เออจบ <laughs> นะ บางทีก็ดูบางทีก็ดูก็ดูซีเรียสกันเกินไปนะชีวิตนะ
เขาด่ามากมากเลยนะแบบมีคนออกมาด่าผู้หญิงว่าเออทำไมไม่เลือกจะช่วยลูกล่ะ
อืม
ทำไมถึงเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหโคตรดราม่า
มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่ามันเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงหรือยัง เออ
ถึงขั้นออกมาด่าเอาเป็นเอาตายอ่ะ
มึงจะไปด่าเขาทำไม แล้วเขาให้เหตุผลไหมว่าทำไมถึงช่วยสามี
เขาก็มีเหตุผลของเขาอยู่ว่าเขาบอกว่าสามีเป็นคู่ชีวิตที่ต้องอยู่ด้วยกันแบบตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกเพิ่งเกิดมาว่าอาจจะทำลูกใหม่ได้อะไรงั้นแหละในความคิดทั่วคนทั่วไปที่เขาไปคิดอ่ะ
อืม ไม่จริงหรอกค่ะในสัญชาตญาณจริงๆถ้ามันอยู่ในเคสแบบนั้นน่ะ คนเป็นแม่เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มันช่วยลูก ถ้ามันอยู่ในเหตุการณ์จริงแบบนั้นน่ะทั้งผัวทั้งเมียมันจะต้องช่วยลูก ถึงผัวมันว่ายน้ำไม่เป็นมันก็ต้องหาวิธียังไงตะเกียกตะกายดันลูกมันขึ้น แม่ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแม่มันต้องช่วยลูกแสดงว่าอีคนที่ตอบนี่ยังไม่เคยมีลูกค่ะมึงก็เลยมโนเพ้อเจ้อ มึงยังไม่เคยเป็นแม่คนค่ะมึงก็ตอบแบบที่ไม่เป็นแม่คนเพราะว่ามันยก case study จากสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง อีดอกไม่มีลูกยังยัง กูมั่นใจเลยอีคนที่ตอบเนี่ยยังไม่มีลูกหรอกถ้ามึงลองมีลูกจริงมึงต้องช่วยลูกค่ะสัญชาตญาณของความเป็นแม่ยังไงมันต้องช่วยลูกเพราะมันจะมองว่าผัวยังไงก็ต้องเอาตัวรอดได้แต่ลูกคือเอาตัวรอดไม่ได้แน่นอนเอาตัวรอดไม่ได้เลยเข้าใจเปล่า คือเด็กอะถ้ามันจมน้ำอะยังไงมันก็เอาตัวรอดไม่ได้ถ้ามันเอาตัวรอดได้จะไม่ต้องมีคำถามแบบนี้หรอก
เออ
มันต้องช่วยลูก โดยสัญชาตญาณน่ะ ลูกมันคือเลือดในไส้ค่ะ สามีเลิกกันเป็นคนอื่น แต่ความเป็นแม่ลูกมันเป็นจนตายอีคนตอบยังไม่มีลูก
เขามีลูกแล้วนะ
ไม่รู้อะ แต่ถ้าเป็นปกติทั่วไปอะ โดย common sense น่ะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีไม่รู้ว่าแต่ตอบโดยความรู้สึกอะ ทั่วไปทั่วไป ว่ามันก็ต้องช่วยลูก สัญชาตญาณของความเป็นแม่อะ ฮึม อ่ะตอบปุ๊บเดี๋ยวทัวร์ลงกูอีกทีนี้ <laughs> ทัวร์ทัวร์ไม่ลงเจ๊คนนั้นแล้วทัวร์ลงกูแล้วทีนี้
พี่วูดดี้นี่ร้องไห้เลยอะไรกัน
เออ แล้วไปถามทำไมมันมีเคสอันนี้เกิดขึ้นเหรอหรือว่ายังไง
มันเป็นแค่แบบคำถามอะถ้าสามีกับลูกจมน้ำพร้อมกันแล้วคุณจะช่วยได้หนึ่งคนคุณจะเลือกใครอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นเหมือนคำถามแบบ เป็นคำถามจิตวิทยาที่แบบให้เลือกอะไรเงี้ย
เป็นคำถามที่ถามมาเพื่อให้คนตอบดูเหี้ย
เออ
เป็นคำถามที่ถามมาเพื่อให้คนตอบดูเหี้ยค่ะ จบ ถามเพื่อ เลือกใครมึงก็โดนด่า เลือกใครมึงก็โดนด่า ถามเพื่อ มึงตอบอะไรมึงก็ดูเป็นคนเหี้ยค่ะ แต่เป็นดิฉันบอกไม่เลือกทั้งไม่ช่วยใครสักคนนะ ช่วยไม่ได้ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ว่ายน้ำไม่เป็นก็ช่วยไม่ได้ก็จบมึงช่วยช่วยไม่ได้ค่ะเพราะดิฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็น สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมค่ะ ได้ไปช่วยอะไรว่ายน้ำไม่เป็นค่ะไม่ช่วยช่วยใครไม่ได้ค่ะ ดิฉันดิฉันก็จะตอบว่า ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะคะระหว่างสามีกับลูกดิฉันก็รักทั้งคู่พอๆกันเลยค่ะคนนึงเป็นผัวดิฉันคนนึงเป็นลูกดิฉันดิฉันรักหมดแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆดิฉันคงช่วยใครไม่ได้เลยเพราะดิฉันว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ดิฉันก็คงต้องทำใจนะคะเตรียมจัดงานศพค่ะศพคู่ เตรียมโลงโลงคู่เพราะว่ายน้ำไม่เป็น
อ๋อมีมีคนมีคน มีคนสรุปให้ว่า มันเป็นคำถามที่ผัวเขาถามเมียเขาก่อนคบกัน
จบ อืมว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ อยากลงไปก็ตายคู่ สรุป ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะช่วยใครไม่ได้เลยเพราะดิฉันว่ายน้ำไม่เป็นค่ะเออ ก็ว่ายน้ำไม่เป็นมึงจะไปช่วยใครอ่ะ ก็ว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยใครไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ายน้ำไม่เป็น จบ อืม แต่ถ้าดิฉันเลือกได้ดิฉันจะไม่เลือกมีสามีที่จะพาให้ลูกดิฉันไปอยู่ในสภาวะเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอน แต่ถ้าดิฉันเลือกได้ดิฉันจะต้องเลือกสามีที่มันจะไม่พาลูกดิฉันไปอยู่ในสภาวะแบบนั้นแน่นอน พาลูกลงไปอยู่ในน้ำทำไมก่อน คำถามคือ มึงพาลูกมึงไปอยู่ในน้ำทำไม มึงพาลูกไปอยู่ในน้ำทำไม คำถาม เออ มึงพาลูกมึงไปเล่นอยู่ในน้ำทำไม ฮะ เออ นะคะอืม จะจะเป็นคำถามเพื่อทดสอบเรื่องความรักเรื่องอะไรอะไม่ต้องถามเลย ไม่ต้องถามเลยเพราะว่า บางอย่างสถานการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าบางทีมันก็ทำตามสัญชาตญาณ คนเรามันไม่บางเหตุการณ์บางสถานการณ์คนมันไม่ได้ทำโดยความ โดยเหตุผลนะโดยความชั่งใจ บางเหตุการณ์เกิดขึ้นเฉพาะหน้าคนมันทำอาจจะทำตามสัญชาตญาณและการทำตามสัญชาตญาณในบางเคสที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่มันไม่ได้มีเวลาให้คนมามัวคิดว่ากูต้องช่วยใครคนใดคนหนึ่งวะ ช่วยใครถูกผิดมากกว่ากันวะมันไม่มีเวลาค่ะและอีคนที่ยืนดูมึงก็ไม่ควรตัดสินไม่ว่าเขาจะช่วยใครขึ้นมาคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่ามันจะช่วยผัวมันหรือไม่ว่ามันจะช่วยลูกมันมึงไม่ควรไปตัดสินเขาเพราะว่ามึงไม่ได้เป็นคนที่กระโดดลงไปและมึงก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แบบนั้น อ่ะถ้าพูดแบบซีเรียสอันนี้พูดแบบซีเรียสนะ กูถามเลยถ้ามึงไปอยู่ในเหตุการณ์ที่มึงไม่ได้คิดมาก่อนว่าผัวกับลูกมึงจะจมน้ำมึงจะมีเวลามานั่งคิดไหมเออขอคิดดูก่อนนะเธอพยายามลอยคอไว้หนูตะกี้หนูว่ายน้ำก่อนลูก อย่าเพิ่งจมนะลูกอย่าเพิ่งเดี๋ยวขออนุญาตคิดก่อนคิดโดยหลักก่อนเอ๊ะช่วยใครดีวะช่วยช่วยผัวขึ้นมาเอ๊ะจะช่วยลูกเอ๊ะรักผัวมากกว่าเอ๊ะหรือมึงมีเวลาเหรอ คำถามถ้ามึงอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นมึงมีเวลาไหม มึงมีเวลามานั่งอย่างนี้ไหม อ่ะเดี๋ยวเอาว่ายน้ำว่ายว่ายก่อนว่ายไว้ก่อนว่ายไว้ก่อน ว่ายไว้ก่อนอย่าเพิ่งจมว่ายไว้ก่อนเดี๋ยวนึกก่อนว่ายว่ายว่ายไว้ก่อน เดี๋ยวนึกก่อน มันไม่มีเวลา บางทีใครอยู่ใกล้สุดต้องช่วยคนนั้นบางทีมันอยากช่วยคู่ โอ้ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะร้องไห้เพราะว่าเคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ ดิฉันเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ช่วยหลานจมน้ำนะทุกคน ดิฉันเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ช่วยหลานจมน้ำและดิฉันช่วยได้คนเดียว อันนี้พูดซีเรียสเลยนะหลานดิฉันตายต่อหน้าต่อตาดิฉันเลยนะ ตอนนั้นน่ะสัญชาตญาณคือช่วยใครได้ก่อนมันต้องช่วย ช่วยใครได้ก่อนมันต้องช่วยใครอยู่ใกล้มันต้องช่วยมันต้องดึงมันต้องอะไร มันอาจจะมันอาจจะคิดแค่นั้นมันอาจจะคิดแค่นั้น มันอาจจะคิดแค่นั้น มันทำตามสัญชาตญาณ มันทำตามสัญชาตญาณเลยบางทีมันอาจจะอยากช่วยสองคนเลยอยากช่วยทั้งผัวอยากช่วยทั้งลูกแต่สมมติว่าสมมติ ผัวอยู่ใกล้กว่าดึงผัวมาหันไปอีกทีลูกจมไปแล้ว อยากช่วยคู่ไหมอยากช่วยคู่เลยไม่ได้อยากเลือก เพราะเวลาที่มันไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ มันไม่ได้มีเวลามาเลือกหรอกว่ามึงอยากช่วยใคร มึงรักใครมากกว่ากันมันไม่มีหรอกใครอยู่ใกล้มึงคือมึงช่วยคนนั้นแน่นอน มึงทำอะไรได้มึงทำทันที ใช่พี่บุ๋มตอนเป็นพระ ตอนเป็นพระ ตอนเป็นพระ ใครอยู่ใกล้มันต้องช่วยคนนั้นตามสัญชาตญาณมันคว้าอะไรได้มันต้องคว้ามาก่อน อืม อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกอย่าเศร้านะสรุปกูเศร้าเอง <laughs> บอกคนอื่นว่าอย่าเศร้าสรุปกูเศร้าเองเออเข้าใจไหมอ่ะเข้าใจไหมเออเข้าใจแล้วก็จบ เข้าใจแล้วก็จบจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันบางอย่างอ่ะ แล้วเราเราไม่ถ้าแบบเออถ้าแบบเป็นแค่ตั้งคำถามเพื่อเพื่ออะไรอ่ะเพื่อจะฟังคำตอบหรือเพื่อจิตวิทยาหรืออะไรก็แต่แต่อย่าไปตัดจัดอย่าไปตัดสิน เพราะถ้าเราไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในห้วงภาวะแบบนั้นน่ะ เราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในห้วงสภาวะแบบนั้นน่ะ ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์จริงเหตุการณ์จริงอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันคือสิ่งที่ดีที่สุดณช่วงวินาทีนั้นที่ควรทำ สมมติอ่ะตอบอย่างเจ๊คนนั้นว่าช่วยผัว สมมติว่าช่วยผัวสมมติว่าเป็นเหตุการณ์จริงที่เจ๊คนนั้นช่วยผัวแล้วปล่อยให้ลูกตายไป คนด่าอีนี่เลยโอ้โหด่าเจ๊คนนั้นโอ้ยมึงทำไมมึงช่วยผัวมึงไม่ช่วยลูกแต่ในเหตุการณ์เป็นจริงคืออีเจ๊นี่ตั้งใจจะช่วยสองคนเลย แต่บังเอิญว่าผัวดันอยู่ใกล้และเจ๊ก็คิดว่าเอาผัวขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวช่วยลูกต่อ รีบเอาผัวขึ้นมาก่อน ลูกจมน้ำแต่อยู่ไกล ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นช่วยไม่ได้แต่ผัวอยู่ใกล้สามารถคว้าได้อะไรได้หรืออะไรได้ แต่คนที่ไม่ได้อยู่เหตุการณ์ไม่เข้าใจว่าอะไรมันเกิดขึ้นณช่วงเวลานั้นและอะไรคือสิ่งที่ควรทำ อย่างเร็วที่สุดด่วนที่สุด ทุกคนก็ประณามกลด่าอีเจ๊คนนี้ว่า ช่วยผัวแต่ปล่อยให้ลูกตาย จริงๆเขาไม่ได้อยากเลือกผัวเขาอยากช่วยทั้งคู่เลย แต่สถานการณ์มันบังคับให้ มันมีเวลาให้ช่วยได้แค่คนเดียว เขาก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้ณช่วงเวลานั้นโดยที่เขาไม่ได้มานั่งคิดหรือจะต้องมาตอบคำถามของสังคมว่าทำไมช่วยผัวไม่ช่วยลูกทำไมช่วยลูกไม่ช่วยผัว มันไม่ได้ บางเหตุการณ์บางสถานการณ์มันไม่ได้มีเวลามันไม่ได้มีเวลามันไม่ได้มีตัวเลือกให้เลือกขนาดนั้นเข้าใจเปล่า แค่นั้นเลยจบอ่ะเออ จบ ต่อไปเก๋ๆ ต่อไปแบบเก๋ๆ อืม นั่นแหละเออเราอย่ายัดเยียดความคิดเราให้คนอื่น <laughs> หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านเออบาจบจบที่คำว่าหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน เออแค่นั้นพอจบ นะคะเออ นะอืมใดๆ นั่นแหละ ทำสิ่งที่ดีที่สุด ทำสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำได้ณเหตุการณ์นั้นๆ